วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สโมสรรื่นฤดี ค่ายวชิราวุธ ตำบลปากพูน อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช พลตรีอนุสรณ์ โออุไร รองแม่ทัพภาคที่ สี่ พร้อมคณะ เดินทางตรวจเยี่ยม และสังเกตการณ์หน่วยคัดเลือกทหารกองเกิน เข้ารับราชการทหารกองประจำการ ด้วยวิธีร้องขอกรณีพิเศษ แบบออนไลน์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีพลตรีธนัช ฉิมพาลี ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบเอ็ด พร้อมด้วยพันเอกธรรมรัตน์ อองพลากร เสนาธิการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบเอ็ด ให้การต้อนรับ และร่วมตรวจเยี่ยมสังเกตการณ์การคัดเลือก ให้กำลังใจคณะกรรมการเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน น้องๆทหารกองเกินที่ร้องขอ หรือสมัครด้วยระบบออนไลน์ ที่เดินทางมาทำการคัดเลือก ขั้นที่สอง ในวันนี้ ซึ่งเดินทางมาจากในหลายๆ พื้นที่ของจังหวัดนครศรีธรรมราช และพื้นที่จังหวัดใกล้เคียง